เส้นทางรอด รอบ 16 ทีม ทีมชาติเยอรมัน ทีมชาติเยอรมันของโค้ช โยอาคิม เลิฟ หลังเกมพบกับทีมชาติ ฮังการี ทีมชาติเยอรมันเสมอกับทีมชาติฮังการีไปด้วยสกอร์2-2 ทำให้ ทีมชาติเยอรมัน ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเกมเมื่อคืนนี้ ก่อนเกมทีมชาติเยอรมันดูเหนือกว่าทีมชาติฮังการีอย่างเห็นได้ชัด หลัง ทั้งสองทีมเปิดเกมแข่งขันกัน สถานการณ์ กลับเป็นทีมชาติ ฮังการีที่สามารถขึ้นนำทีมชาติเยอรมันไปก่อน แน่นอนเรามองถึงเรื่องของระบบเกมรับของทีมชาติเยอรมัน และเรื่องของระบบเกมรุก พวกเราก็จะเห็น ทั้ง จุดอ่อนและจุดแข็งของทีมชาติเยอรมัน เกมเมื่อคืนนี้มีการแข่งขันกันทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกเป็นทีมชาติสวีเดนพบกับทีมชาติโปแลนด์ เป็นทีมชาติสวีเดนชนะไปด้วยสกอร์3-2 และทีมชาติสเปนชนะสโลวาเกียไปด้วยสกอร์5-0 คู่ร่วมสายของทีมชาติเยอรมันเป็นโปรตุเกสพบกับทีมชาติฝรั่งเศส คู่นี้ ฝรั่งเศสเสมอกับทีมชาติโปรตุเกสไปด้วยสกอร์2-2 ทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติฮังการี แน่นอนสกอร์2-2 ส่งผลให้ทีมชาติฮังการีนั้นตกรอบ แต่ทีมชาติเยอรมัน จะต้องมีบทพิสูจน์ อีกมากมายในศึกฟุตบอลยูโร 2020 ส่วนสถิติของทีมชาติเยอรมัน ในการสู้ศึกฟุตบอลยูโรทั้ง 3 เกม เริ่มจาก ทีมชาติเยอรมัน ของโยอาคิม เลิฟ พบกับทีมชาติฮังการีของมาโค โรซี่ ทีมชาติเยอรมัน สามารถ สร้างเกมรุกขึ้นไป และหาจังหวะการเข้าทำและยิงประตูได้ถึง 18 ครั้งในเกมเจอกับทีมชาติฮังการี ส่วนทีมชาติฮังการีมีโอกาสยิงทีมชาติเยอรมัน เพียง 9 ครั้ง ทีมชาติเยอรมันสามารถยิงเข้ากรอบถึง 7 ครั้ง ทีมชาติฮังการี ยิงเข้ากรอบเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น สถิติการสร้างเกมการเข้าทำ ดูเหมือนทีมชาติเยอรมัน จะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด ทั้งการยิงเข้ากรอบ และการสร้างจังหวะการบิ้วเกมมาสู่ จังหวะการยิงประตู รวมถึงการครองบอลของทีมชาติเยอรมัน ซึ่งครองบอลได้มากกว่าถึง 76% ทีมชาติฮังการีสามารถครองบอลได้แค่ 24% ข้ามามองถึงเรื่องของความแม่นยำในการพาสบอล เป็นทีมชาติเยอรมัน มีความแม่นยำถึง 90% ทีมชาติฮังการี มีความแม่นยำในการรับส่งหรือการพาสเพียงแค่ 71% เท่านั้น ส่วน จำนวนการพาสบอลหรือจำนวนการส่งบอล ทีมชาติเยอรมัน สามารถส่งบอลได้ถึง 722 พาส ส่วนทีมชาติฮังการี สามารถส่งได้เพียง 236 พาสเท่านั้น ส่วนจังหวะการเข้าทำจากจังหวะลูก set play ลูก corner kick ทีมชาติเยอรมัน มีจังหวะ corner kick ถึง 6 ครั้ง ส่วนทีมชาติ ฮังการี มีโอกาส เล่นลูก corner kick เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้น แน่นอนเกมนี้ปัญหาของทีมชาติเยอรมันก็คือการ เสียประตูจากเกม counter attack ลูกแรกเป็นเกมสวนกลับของทีมชาติฮังการีและเปิดมาบริเวณหน้าประตูเป็นอดัมซาไล โมง ในนาทีที่ 11 ทำให้ทีมชาติฮังการีขึ้นนำทีมชาติเยอรมันไปก่อน แน่นอนเกมกลับมาเป็นของทีมชาติเยอรมันอีกครั้งในนาทีที่ 66 เป็นไดฮาเวต สามารถ ยิงประตูตีเสมอให้ทีมชาติเยอรมันได้ ต่อมาเพียง 2 นาทีเป็นสถานการณ์ที่ทีมชาติเยอรมัน ต้องกลับมาสู่การตามหลังอีกครั้ง จากการเสียประตูด้วยความรวดเร็วเป็นออนราสซาเฟอร์ ได้จากลูกสวนกลับ และโหม่งเข้าประตูไปนาทีที่ 68 แต่ยังไงก็ตามทีมชาติเยอรมันมีการปรับเรื่องของตัวผู้เล่น และปรับเรื่องของแท็กติกทำให้ลีออนโกเรสกาลงมายิงให้ทีมชาติเยอรมันตีเสมอได้ ในนาทีที่ 84 มองจากสถิติในเกมนี้ทีมชาติเยอรมัน เหนือกว่า แต่ปัญหาของการเล่นบอล passing หรือบอลกับพื้น หรือบอล การบิวอัพ โดยใช้บอล pass เป็นเกณฑ์ สภาพสนามที่มีฝนตกหนัก ก็มีผล รวมถึง การเล่นเกมรับของทีมฮังการี ที่ลงรับ แดนหลังทั้ง 10 ราย ทำให้การโจมตีของทีมชาติเยอรมันนั้น ประสบปัญหาจากพื้นที่ที่หนาแน่น จากการเล่นแบบแท็กติก จากการเล่นแบบ Compact Defense เน้นเกม Counter Attack นั่นเอง ย้อนกลับไปเกมทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติโปรตุเกส เกมนั้น ทีมชาติเยอรมันก็สามารถ สร้างเกม และมีจังหวะการยิง ถึง 12 ครั้ง และเข้ากรอบไปถึง 7 ครั้ง ส่วนทีมชาติโปรตุเกสมีโอกาสยิงทีมชาติเยอรมันเพียง 7 ครั้ง ยิงเข้ากรอบเพียง 2 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลทีมชาติเยอรมันครองบอลเหนือกว่าทีมชาติโปรตุเกสถึง 58% ทีมชาติ โปรตุเกส ครองบอลได้เพียง 42% การรับส่งบอลเป็นทีมชาติเยอรมันรับส่งบอลถึง 581 ครั้ง ทีมชาติโปรตุเกส รับส่งเพียง 420 ครั้ง ความแม่นยำของทีมชาติเยอรมันในการรับส่ง มีถึง 90% ส่วนทีมชาติโปรตุเกส มีเพียง 85% แต่เกมนี้เป็นทีมชาติ โปรตุเกส ที่มีจังหวะ เตะคอร์เนอร์คิกมากกว่าทีมชาติเยอรมัน ทีมชาติโปรตุเกส มีโอกาส เล่นคอร์เนอร์คิก ถึง 6 ครั้ง ส่วนทีมชาติเยอรมัน มีโอกาส เตะคอร์เนอร์คิก เพียง 3 ครั้งเท่านั้น แน่นอนช่วงท้ายเกม ทีมชาติเยอรมันมีการ ปรับเรื่องของตัวผู้เล่น ทำให้เกมเน้นเกมรับ ทำให้ทีมชาติโปรตุเกสมีโอกาส เล่นลูกคอร์เนอร์คิกมากขึ้น ด้วยสกอร์ที่ตามหลังทำให้ต้องเปิดเกมรุก เต็มที่เข้าใส่ทีมชาติเยอรมัน ส่วนสถิติโดยรวมทั้งหมด ก็เป็นทีมชาติเยอรมันที่ดีกว่าทีมชาติโปรตุเกส อย่างเห็นได้ชัด ทำให้เกมนี้เปรียบเทียบกับเกมฮังการี ทีมชาติเยอรมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ทั้งเรื่องของเกมรุกการบิวอัพเกม การยิงประตู การครองบอล ความแม่นยำ รวมถึง เปอร์เซ็นต์การรับส่ง ทีมชาติเยอรมันก็เหนือกว่าทีมชาติฮังการีและทีมชาติโปรตุเกส ย้อนกลับไปเกมแรกทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติฝรั่งเศส เกมนี้ ทีมชาติเยอรมันแพ้ให้ทีมชาติฝรั่งเศส ไปด้วยสกอร์1-0 เกมนี้เป็นทีมชาติ เยอรมันที่ทำเข้าประตูตัวเองโดยมัสฮูเมอร์ในนาทีที่ 20 ส่วนสถิติเป็นทีมชาติเยอรมันสามารถ เล่นเกม Open Play Build Up เกม ขึ้นไปยิงได้ถึง 10 ครั้ง แต่ทีมชาติ ฝรั่งเศสมีโอกาสเพียง 4 ครั้ง การยิงตรงกรอบทั้ง 2 ทีมยิงตรงกรอบคนละ 1 ครั้ง ส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอล ทีมชาติเยอรมันเหนือกว่าทีมชาติโปรตุเกส ถึง 62% ทีมชาติโปรตุเกส สามารถครองบอลได้เพียง 38% การส่งบอลทีมชาติเยอรมันมีเปอร์เซ็นต์การส่งบอลมากกว่าทีมชาติ ฝรั่งเศสถึง 692 ครั้ง ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสมีโอกาสส่งบอลเพียง 434 ครั้ง ความแม่นยำทีมชาติเยอรมันในการส่งบอลก็เหนือกว่าทีมชาติฝรั่งเศส เกมนี้ทีมชาติเยอรมัน ส่งบอลแม่นยำถึง 89% ส่วนทีมชาติฝรั่งเศส ความแม่นยำในการรับส่งบอลมีเพียง 82% ส่วนจังหวะการเล่นคอร์เนอร์คิก ทีมชาติเยอรมันมีจังหวะเล่นคอร์เนอร์คิกถึง 5 ครั้ง ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสมีโอกาสเล่นเกมคอร์เนอร์คิกเพียง 3 ครั้งเท่านั้น แม้ว่าเกมนี้ทีมชาติเยอรมันจะพ่ายแพ้ให้ทีมชาติฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ 1-0 แต่สถิติโดยรวมทั้งหมด ทีมชาติเยอรมันนั้นยังคงเหนือกว่าทีมชาติฝรั่งเศส เกมต่อไปในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทีมชาติเยอรมัน ต้องโคจรมาพบกับทีมชาติอังกฤษ แน่นอน 3 เกมที่ผ่านมา เรื่องความโดดเด่นของเรื่องของการครองบอล การบิวอัพเกมจากแดนหลังสู่แดนกลาง การเล่นแบบ Combination Play รวมถึงสถิติการรับส่งที่มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูง ก็อาจจะเป็นจุดขายของทีมชาติเยอรมันในยุคของ โยอาคิมเลิฟ ก่อนที่โยอาคิมเลิฟ จะประกาศแยกทางกับทีมชาติเยอรมัน หลังจบศึกฟุตบอลยูโร 2020 ในครั้งนี้ ด้านปัญหาเกมรับของทีมชาติเยอรมัน การเสียประตูง่าย ในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้สวนกลับ รวมถึง คู่ต่อสู้ทุกทีมที่เจอทีมชาติเยอรมัน จะรับลึก รับแบบ Compact Defense จนหลายทีมอาจมองเห็น ว่าการสู้กับทีมเยอรมัน อาจต้องใช้แท็กติกตรงนี้ ซึ่งแน่นอนทั้ง 3 เกม ทั้งทีมชาติเยอรมันพบกับฝรั่งเศส ทีมชาติเยอรมันพบกับโปรตุเกส และล่าสุด เกมทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติฮังการี และ แท็กติกเหล่านี้ มันสามารถ ใช้ได้กับ เกมรับของทีมชาติเยอรมัน ส่วนเกมต่อไปของทีมชาติเยอรมัน ก็มีโปรแกรมที่ต้องพบกับทีมชาติอังกฤษ กุนซืออย่างโยอาคิมเลิฟ จะต้องปรับจูนเรื่องของ เกม Attack เกม Combination Play และการเลือกบรรจุผู้เล่นที่ดีที่สุด เพื่อลงแข่งขันในเกมนี้ รวมถึง ต้องปรับจูนเรื่องของ เกม Defense เกมป้องกัน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของทีมชาติเยอรมัน ส่วนเส้นทางของทีมชาติเยอรมัน จะไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับเกมที่พวกเขา ต้องพบกับทีมชาติ อังกฤษนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ